เฮ้ย ขนาดจะฆ่าตัวตาย ยังมีคนมาแย่งอีกเหรือวะเนี่ย นี่คุณ ทำไมต้องมาฆ่าตัวตายที่นี่ด้วยอ่ะ ทำไมต้องมาแย่งที่ผมด้วยที่อื่นมีทำไมไม่ไปอ่ะทำไมต้องมาแย่งที่ฮวงจุ้ยดีๆสำหรับการตายของผมด้วยฮะ คุณ เฮ้ย
ทำอะไรของคุณเนี่ย อุ้ย ถ้าที่ตายตรงนั้นเป็นที่ของคุณอ่ะฉันซื้อต่อก็ได้ ล้านหนึ่งพอไหม
คุณ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนเกือบตายเลยอะ ผมเหนื่อยมากเลย กับการหาสถานที่แล้วก็การวางแผนที่จะฆ่าตัวตายของผมอะ ตอนนี้ผมหิวมากเลยอะ เราไปหาอะไรกินกันก่อนไหม แล้วเราค่อยกลับมาที่นี่ มันไม่สายเกินไปที่เราจะตายหรอก
ค่อยๆก็ได้คุณรีบไปตายขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณก็กินสิ ถ้าเกิดว่าตายไปเนี่ยเพราะว่ามีคนทำบุญให้อ่ะจะกลายเป็นผีอดอยากนะ เป็นผีหิวด้วย คุณรู้ไหม ว่าที่ตรงนี้ที่ที่ผมจะฆ่าตัวตาย มันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดสำหรับการตายเลยนะ
ฉันไม่รู้หรอก ฉันรู้แค่ว่า ฉันอยากจบชีวิตของตัวเองให้เร็วที่สุด ฉันเบื่อชีวิต ที่ทุกคนเข้าหาเพียงเพราะหวังสมบัติของฉัน บางทีการเป็นมหาเศรษฐีการเป็นคนรวยเนี่ย มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณคิดหรอกนะ
นี่คุณเป็นมหาเศรษฐีเหรอ งั้นผมขอให้คุณช่วยอะไรผมอย่างหนึ่งได้ไหม ช่วยไปแก้แค้นแฟนเก่าผมที นะ ถือว่าเป็นคำขอ คำสุดท้ายก่อนที่เราจะตาย
อืม
โห นี่ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าตัวเองหน้าตาดีขนาดนี้อ่ะ โห แต่งตัวแบบนี้ขึ้นมานี่โคตรหล่อเลยอะ เมื่อก่อนใส่แต่ชุดตัวร้อยเก้าเก้าพอมาแต่งสูทผูกไทแบบนี้ ออร่าโคตรจับเลยอะนี่เป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีได้เลยนะเนี่ย โอ้โห นี่คุณ ผมขออะไรอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอ่ะ
คุณช่วย แกล้งเป็นแฟนใหม่ผมหน่อยดิ นะครับ
ก็ได้ค่ะ เอาตัวไหนอีกไหมล่ะเหมาทั้งร้านเลยไหม
ได้ครับเอาทั้งร้านเลยครับ หรอปะ สวัสดีบอยเพื่อนรัก อยากจบ อ่ะนี่ฉันให้ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนหรือว่าค่าน้ำใจ ที่นายเนี่ย พาชบาออกไปจากชีวิตของฉัน ขอบใจมากเลยนะเพื่อนรักที่มึงมาแย่งแฟนกูไปอะ อ่ะหนึ่งแสนพอไหม ถ้าไม่พอเนี่ย บอกได้นะเว้ย
นายไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหน เมื่อก่อนมันกินมาม่ากับแค่กระปุกออมสินเลย
ที่รักคะ คนนี้ แฟนเก่าคนเหรอคะ ไม่เห็นเหมาะสมกันเลยอ่ะ ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณมาคบกับฉันอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ค่าขนมฉันเดือนละหนึ่งล้านบาทเนี่ย ฉันรักคุณที่สุดเลย
ที่รักครับ มันพอใช้ไหมอ่ะ ถ้าไม่พอเนี่ยบอกผมได้เลยนะหรือว่าที่รักอยากได้ของแบรนด์เนมเสื้อผ้าสวยๆหรือว่าที่รักอยากไปเที่ยวประเทศไหนก็บอกได้เลยนะ เดี๋ยวมหาเศรษฐีคนนี้เนี่ย จะเสกให้เอง
แน็ก คุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะฉันกับบอยเนี่ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลย บอยบอกเขาไปสิว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันน่ะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณนะ
เราไปกันเลยครับที่รัก อยู่แถวนี้นานๆเนี่ยผม เหมือนสาบคนจนแทบจะอ้วกแล้วอ่ะ คนดูพวกเธอเนี่ย ก็เหมาะสมแล้วล่ะที่จะอยู่ในกระทะทองแดงอ่ะ เพราะว่า พวกเธอคงไม่มีปัญญาซื้อกระทะทองเฉยๆอยู่หรอก
แน็ก แน็ก
นี่ นี่คุณจะไปไหนเนี่ยฮะ
ฉันจะกลับไปง้อแน็ก ที่ฉันทิ้งแน็กมันเนี่ยก็เพื่อจะมาคบคนอย่างคุณเพราะคิดว่าคุณรวย รวยอะไร รวยโคตรปลอมขนาดสร้อยทองเนี่ยยังลอกแล้วเลย
อ๋อ ที่แบบเนี้ยหันกลับมาดูถูกกันเลยนะ ก่อนหน้านี้เธอยังทิ้งไอ้เนี่ยมาคบกับฉันอยู่เลยพอมันรวยนิดรวยหน่อยจะกลับไปง้อมันเลยเหรอฮะ หันกลับไปดูแฟนมาซะบ้างสวยขนาดนั้นอ่ะมันไม่กลับมาเอาเธอหรอก
หุบปากไปเลย
ไปใช้เงินดีกว่า
<laughs> สะใจมากเลยอะคุณ คุณรู้ไหมเมื่อก่อนผมเป็นคนโดนดูถูกแบบนี้แหละ
ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้นานแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันยังยิ้มได้กับชีวิตที่เหลืออยู่อะ
จะว่าไป มีชีวิตอยู่ต่อ มันก็ไม่ได้แย่เลยนะ ผมขอบอกคุณตรงๆเลยแล้วกัน ตั้งแต่ผมเจอคุณครั้งแรกอะ ผมก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ มันทำให้ผมลืมเรื่องราวที่ผมจะฆ่าตัวตายไปซะหมดเลยอะ ไม่ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือตาย แต่ถ้ามันทำให้คุณคิดว่า คุณสามารถยิ้มได้เพราะผม คุณมีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมอะ เราลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักปี แล้วพอถึงตอนนั้น คุณยังคิดเหมือนเดิมอยู่ ผมก็จะจากไปพร้อมกับคุณ
เนิ่นนานที่เราได้เจอกันหลายความทรงจำยังผูกพัน ทำให้ฉันแน่ใจว่าเธอ คือคนที่รอ เนิ่นนานที่เราได้ผ่านพ้นทั้งร้ายและดีผสมกัน คลุกเคล้าให้กลายเป็นรักที่แท้จริง
ตกลงนะ
ฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน
อืม
ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิต
ไม่ครับ ถึงเวลาให้นมลูกแล้วอ่ะ อยู่ไหนครับเมย เมยครับ
นี่ก็หนึ่งปีแล้วที่ฉันใช้ชีวิตอยู่กับคุณ จากนี้ขอให้คุณลืมฉันไปซะ คิดซะว่าฉันไปกระโดดน้ำอย่างที่ตั้งใจตั้งแต่แรก ลาก่อนนะ ฉันคงไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว
นี่คุณ ผมขออะไรอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือตาย แต่ถ้ามันทำให้คุณคิดว่า คุณสามารถยิ้มได้เพราะผม คุณมีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมอะ เมย คุณอยู่ไหนอะ ที่ผ่านมาผมทำให้คุณไม่มีความสุขเลยเหรอ ทำไมคุณถึงคิดที่จะทิ้งผมกับลูกไปแบบนี้อะ ผมรักคุณนะเมย เมย
นะ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณคิดที่จะทำแบบนั้นอยู่หรอนะ คุณจะทิ้งฉันกับลูกได้ลงเหรอ
นี่คุณยังไม่ตายเหรอ เมย
ฉันยังไม่ตายค่ะ แล้วคุณพูดอะไรแบบนั้นน่ะ
ก็ผมเห็นจดหมายที่คุณทิ้งไว้ไง
นั่นเป็นจดหมายที่ฉันเขียนให้ตัวเองเมื่อหนึ่งปีก่อนค่ะ เมยคนนั้น เขาตายไปแล้ว ตอนนี้มีแค่เมย ที่รักคุณและลูกเท่านั้นค่ะ นะคะ ทุกวันนี้ เมยมีเหตุผลที่เมยอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาในวันที่เมยไม่เหลือใครอ่ะ เมยรักคุณนะคะแน็ก
ผมต่างหากว่าที่ต้องขอบคุณคุณนะ คุณก็เป็นคนที่เข้ามา เป็นแสงสว่าง ในวันที่ชีวิตผมมืดมิดมองไม่เห็นทาง ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่คุณอยู่เคียงข้างกันนะ งั้นต่อจากนี้ เราสองคน จะอยู่ด้วยกัน ไปจนหมดลมหายใจ จนสิ้นอายุขัยเลยนะ
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้